สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว iPhone 5 ครับ ตัวนี้เป็น iPhone 5 เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2555 ประมาณ 8-9 ปีที่แล้วนะครับผม ก็ ราคาเปิดตัวเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วเนี่ย คือ 28,000 นะครับ 32 กิก ตอนนี้สามารถสั่งใน Shopee ได้ประมาณ 1,300 นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องที่ได้มาเนี่ยมันเป็นเครื่องแท้หรือเปล่านะครับ แต่ดูจาก body นะหน้าจอก็ถือว่ารับได้ครับผมก็คือสภาพค่อนข้างดีนะ อาจจะมีรอยแตกตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าผมทำแตกเองนะครับผมตอนสั่งมา จอไม่แตกนะ iPhone 5 ก็สามารถอัปเดต iOS ได้นะครับผมที่สูงสุด 10.3.4 นะฮะแล้วก็มีความจุที่ 32 กิก ก็ซื้อมาให้เด็กๆนะดูการ์ตูนได้นะ ก็ถ้าเป็นแอปใหญ่ๆ อย่าง Facebook อะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างช้านิดนึงนะ Wi-Fi ที่บ้านเป็น 5G นะ ก็ยังช้านะครับ เวลาโหลดอะไรนะ น่าจะเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ แต่ถ้าใช้งานโทรออก อะไรเงี้ย ก็ถ้าไม่ใจร้อนก็ใช้งานได้ดีนะครับ นี่นะครับ เวลาฟังเพลงก็ผมจะฟังจาก Spotify เป็นหลักนะ Apple Music ผมว่าเพลงมันหายากนะ ผมว่าผมถนัดกับ Spotify มากกว่า ถ้าใครอยากลองเล่น iOS นะ ก็ลองซื้อแบบเนี้ยโอเคนะ iPhone 4S อะไรเงี้ยก็น่าซื้อนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นพอร์ต Lightning นะฮะ มันสามารถใช้งานร่วมกับรุ่นปัจจุบันได้ครับผม ก็เลยเอาเป็นตัวนี้ดีกว่านะ ตอนแรกว่าจะเอา iPhone 4 มานะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้ Android เป็นหลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ iPhone รุ่นแรกนะที่ผมเคยซื้อมาลองใช้ดูนะ ก็เอามาทำความคุ้นเคยกับ iOS ที่จริงมันไม่ยากเลยนะ มันแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลย มันแค่เปลี่ยนหน้าตาไอคอน แล้วก็ ในแถบเครื่องมือ อะไรเงี้ย มันก็เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องรู้จักทุกอย่างก็ได้นะครับ เรารู้แค่เท่าที่เราใช้แค่นั้นพอนะ อย่างเวลาแคปหน้าจอนะครับผม ก็ต้องกดปุ่มล็อกเครื่องกับปุ่มโฮมนะพร้อมกัน แบบนี้นะครับ วิธีการแคปหน้าจอ ถ้าใครจะซื้อมาใช้เป็นเครื่องหลักนะ หรือเป็นเครื่องรองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะ แนะนำแค่ว่าซื้อมาลองเล่นหรือซื้อมาให้เด็กเล่นก็ได้นะ บางทีเด็กเขาก็แค่อยากจะดู YouTube หรือเล่น TikTok อะไรเงี้ย ก็พอได้นะครับ อย่างตัวเนี้ยเล่น Among Us ไม่ได้นะครับ ผมลองโหลด Among Us แล้วเปิดไม่โหลดได้นะ แต่เปิดไม่ขึ้น หรือจะเอามาโหลดเกมเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะ เล่นยังไงล่ะ จอเล็กด้วยนะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคนะจอเล็กขนาดนี้ พวกการตั้งค่าต่างๆในเครื่องเนี่ยผมว่าระบบเนี่ยมันเซตมาให้แล้วนะ เซตมาให้ประหยัดแบตที่สุดเลย ถามว่าปี 2021 ไหวไหมไม่ไหวครับ ราคามันน่าสนใจนะราคามัน1,000 กว่าบาทกับระบบ iOS ซึ่งมันไม่มีนะราคานี้นะครับ iOS ที่ผมซื้อตัวนี้มาเนี่ยก็คือผมอยากเอามาลองเล่นระบบ iOS ดูนะว่ามันใช้ยากจริงหรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ